บ้า
พี่น้องเพิ่นนั่น
กินข้าวแซ่บแต่น้อง
มาค่ะพี่น้อง
มันส้ม
สามสี่มื้อวังหันนี่เพิ่นเฮ็ดคลิปว่ากินข้าวอั่นผู้เดียว
นี่ก็
กินผู้เดียวตัวสิกินกับไผคันบ่เอิ้นแม่สวยมากินนำ อยู่เรือนผู้เดียวเนาะบ่มาอยู่นำหมู่แหม
มื้อนี้ได้มากินข้าวกับลูกชายเด้อค่ะ
ปุ่น เตะดึงดึงเตะดึงดึงเตะดึงดึง
แกงน้ำไม่ส้มแซ่บแซ่บกับ ไข่ก็ลูก แล้วทอดไข่
สังเห็นไหม
อืมเขาก็ข้าวเย็นดอกเขาก็ท่าน
อืม
ครับบ่
ผู้ใดแกงคือแซ่บน่ะ
แม่บีแกง
ยายบี ยายบีแกอะเจอจริงจริง
เพิ่นไปออกไปซื้อมาขึ้นกับแม่แตน
อะเจอจริงจริงเจอจริงจริง
ได้การเลย แกงแกงลาวครับ
แซ่บ แกงแล้วแต่บ่มีใบตูใส่
พี่สิกินเองลุงสิกิน
ใส่ใบบักโหด
จ๋า จ๋าจ๋าจ๋าเอาไหมเอาเจอพ่อเจอจริง
แซ่บแซ่บพี่น้อง
ข้อยก็กินผู้เดียวคือกันเดะล่ะแม่
จริงเอาเจอจริงจริงเจอจริงจริงโอ้ยนี่มีผู้ใดสนใจอ่ะเอ
แล้วมาแรงเขาก็กินผู้เดียวเนาะ แล้วเขาเจ้าไป้กิน
ข้อยก็
ยเอ้
ข้าวแลง
ยเอ้
ข้อยก็กินผู้เดียวคือกันกินข้าวแต่ไปลำอยู่ลูกน้องสองสามร้อยคนก็บ่มีไผมากินข้าวนำข้อยเดะ
ย อะเจอจริงจริง โอ้ยอะจุจริงจริงโอ้ยจุ
โอ้ยเจ้าก็บ่มีผู้กล้าไปกินน้ำแหละ
จุจริงจริงจุจริงจริง
อืม ก็คอยก็อยู่เงี้ยนำกันอยู่เนาะ
จุจริง อืมโอ้ยงามหลายงามหลายแม่ข่อยงามหลาย
ห่าลางมื้อข้อยไปจ้าง ฮอดยายบุญมากินนำ
อืมเต้นงามหลายใจผู้ใดเบิ่งบอกมา
ไปกินเนี่ยในร้านกัน
อืมอืมใจผู้ใด
เขาก็ว่าเขาว่าอยากเขาก็หาไม่กินนั่งกินมึบมึบอยู่ผู้เดียว
นี่หนูก็กินผู้เดียวกันละยุคบ้านห้วยเตย
สองสามค่ำกับเจ้า เดี๋ยวขึ้นฮอดแต่ไม่หนูมันน่ะไปกินข้าวแล้วแม่หนู
นี่หนู มึงเจ้ามันถือตั้งถือกัน
กินแข่งกันอยู่ เหยียดขาไปคนละทางเลยเขาเหยียดทางนี้แล้วเหยียดทางนี้
อือฮึ
กันว่าเขาไปเลย แม่ไปมือนั้นเนาะไปหอดคำคำก็น้องมา
อ๋อน้ำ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 เนี่ย
อืม
อันอีหยังก็ว่า
น้ำเนี่ย
อีหยังก็ คิดถึงจังเลยอย่างนั้นเชีย
คิดฮอดตลอดเวล
เออ
อืม
า
คิดฮอดตลอดเวลาเพิ่นร้องนั่งเห็นแม่ไปย่างซ้ำนี่ซ้ำหมดแล้วก็ตาดีแต่ดู
ลองเพลง
อืม
เหลียวเห็นแม่ไม่คิดฮอดตลอดเวลาปะนะก็แม่ก็เลยว่าคือกันนั่นล่ะ
ตลอดเวลา อ่ะ
เปล่ามาแต่นี่มึงมึงแม่ไปอุดรเนาะ
โอ้ย
คิดว่ามันจะทำหาเราอยู่ผู้เดียวย่านแล้วย่านเขียวอีน้องมาท่ามา นั่งอยู่ผู้เดียวอีหลีแม่แอดแลดอยู่เตียงเพิ่น
สวัสดีค่ะอย่างนี้สวัสดีกันห้าพ่อสวัสดีคุณพ่ออ่ะอ่ะ
ก็เตือนได้กินไปจะ เพิ่มสูงเถอะ
ทำยังไงทำยังไงทำยังไงสวัสดีค่ะยัง
หวัดดีแล้ว
อ๋อสวัสดีแล้วเหรอคะ โอ้สวัสดีแล้ว
อืมแม่
ยายไม่เห็นยายไม่ได้ออกไปด้วย
ยายยายยายไม่
ก้มลงบัก
ขอโท
ได้ตรงนั้น
ต่ำ
ษ
มันขึ้นหลายอย่างก้มลงตามตัว
อืม
สอนเพื่อนอ่ะ
อืม เอาต่
แต่เขามาใหม่ๆนี่บ่เฮ็ดเด้ เขินเฮืองไหนดูทำตัวบ่ถือเนาะ
อย่า
เหิน
ทิชชู่เราหมดนะเนี่ย
เขิน
เมื่อคืนเขาว่าอยู่ยายดีขาดยังบ่บอกันนะเราลืม
เราคือว่ามือเห็นเราถือไปอันนึงได้ไปทางนอกมันอยู่ไสดู
ทิชชู่เราหมด
สีเท่าๆน่ะ
ตำรวจทำไงตำรวจทำไง เจอเจอพี่ตำรวจทำไง
เพิ่น
อยู่ในรถเจ้ามีทิชชู่บ่
เจอเจอพี่ทหารทำไง
นี่จะสู่บ่เวทอยู่ในรถ
ขอหน่อยครับทิชชู่หมดครับ
ทำทำให้พ่อดูสิ เจอพี่ทหารทำไงทำให้พ่อดูสิ จะทำไงเจอพี่ทหารทำไง
อืม
ครับ
แซ่บบ่พี่น้องกินข้าวผู้เดียว
พลอย
เอาใครเรียกใครเรียก
มื้อนี้กินข้าวลูกชาย
ไปไหนไปไหน
ลูกชายใหญ่ลูกชายน้อยอันนี้หลาน
ฮะ
หลานคือ
อันนี้คือหลาน
นะ
หลาน
จะ
หลาน
คือเฒ่า
มาเหรอ
ใหญ่ขึ้นหน้าตาบ่คือหมู่
หลานเฒ่า เอ้าเพิ่นว่านี่ฮักลูกเท่าบักตาลฮักหลานเท่าบักพร้าวก็ที่ฮักเขาหลายก็พ่อบักพร้าวเนาะนี่
บ๊ายบาย
ฮักหลานเท่าบักพร้าวเท่าหลานสองคนนี่เล่นเอาแล่นเลย
เอาหักลูกท่อบักตาลหักหลานท่อบักพร้าวนี่หมายความว่าไง
เอาก็ฮักหลานหลายก็ลูกล่ะเนาะ
อืม
หลานบ่กล้าตีเลยเห็นบ่
เป็นคำ
หลานบ่กล้าตี
โอ้บักพร้าว
บักข้าว
บักพร้าว
บัก
น้อยใหญ่
มันหน่วย
พร้าวมันหน่วย
ก็บัก
ใหญ่
ใหญ่
ตาล
กว่าโอ
เออ
เออ้ ฮักลูกเท่าบักตาลฮักหลานเท่าบักพร้าวเพิ่นว่า
เอ่อหมายถึงว่าคันคนนี่ก็สิเห็นประโยชน์เอ่อหรือ คิดว่าอัน บักพร้าวดีกว่าบักตาล
แม่น
อืม
อธิบายได้ว่าสมัยนี้บ่จักบักพร้าวกับบักตาลนี่มันสิบ่มีแล้วมันสิดับแล้ว
บ่ แม่นแม่นเฮาเว้าไปแล้วเขาเจ้าก็บ่ฮู้ดอกว่า บักตาลมันหมายมันหมายความว่าจั่งใดว่าฮักหลาน
เห็นแต่อยู่ถุง
เท่าบักพร้าวน่ะ มีแต่ข่อยนี่ล่ะเว้าผู้เดียว
เห็นแต่อยู่ถุงแค่ว่าต้นเป็นจังได เอาล่ะ
แต่เราข่อยละเว้าผู้เดียวอยู่นี่ว่าฮักลูกเท่าบักตาลฮักหลานเท่าบักพร้าว
เอาลูก
เลี้ยงลูกเจ้าของตีว่าซั่นติเลี้ยงหลานน่ะบ่กล้าตี
ตีว่าซั่นน่ะบ่ได้ก็ตีปั๊วปั๊วเด้อดิ บัดนี้หลานบ่กล้าตีเดิ
อืมแต่กี้ปีปีข่อยดีเถอะเด้ออีแม่
ว่ามีสวยตีดีคักเด้อ เอาตีนไถไปนำมัน อันกองไฟหนาวๆเนาะ ฆ่ากันก็บอกป๊อบมันหยังดอกตีกันแล้วบอกป๊อบก็เราสิสูนน่ะ บอกว่าฟังเนาะแล้วก็ลูกคนนั้นก็ ไถไปนำมันกองขีบ ไฟเลยอยู่หน้าดินี่ คันตีตีคักยายสวยแต่ว่าหันบ่เฮ็ดบ่เห็นเลย
เที่ย
อาชี เอออาชี
เศร้านั่นเด้อ
ก็กินได้ไหม
ยา
จ้า
ใส่ยา ใส่ยาอยู่ใส่
ย่าย่าอยู่
จ้าเตี้ย
ไหนย่า
อันนี้ใครเนี่ย
จ้า
ยา
ย่าไหนย่าแตน
อืม
ไหนพ่อพ่ออยู่ไหน พ่อ
เออเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งโอ้ย ย่ากอดนี่ลูกแม่ดินี่ลูกย่าดินี่
เฮ้ย เอาเอาเอากอดกอดมันกันกอดมันกัน
ลูกย่าดินี่ เออลูกย่าดินี่
กอดมันกัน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 ้กอดมันกันกอดมันกันเออ
โอ ย
เอาน้องพลอยไปแล้ว
กอดกอดกอดเอาเอากอดกอดกอด
เออ โอ้ไม่ เอ
เอาเอา
อ
เอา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 ยืนนี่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 กอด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 เอาหอมแก้มไปหอมแก้มย่าเลยหอมแก้ม
มาไม่เอา
หอมแก้ม
ไม่เอา
อืม
เอ้ย
มานั่งมานั่งครับผม
ไม่เอาทำไมไม่เอาเหรอลูก
มันจีตกเนี่ยเรียกว่าเอาตัว
มันสิตกแล้วมัน
พอกิน
ยืน
สิตก
ข้าวบ้าง
มินมินหนึ่ง
อืม
มันจะเอาไข่เอาไหมเนี่ย
หนูกินหรือยัง
หยิบเลย
ไม่หรอ
เล่นเล่นนะยาก กินผัก
กินไหม
อร่อยไหม
กินไหมลูก
เอาข้าวด้วยลูก
นี่เด้ขนมนี่แม่ นี่ขนม
มันเผ็ดลูกมันเผ็ดเผ็ดนะกินไหมอ่ะ
คุณป้าข้างบ้านเอาให้นะครับ ใจดี อยู่บ้านข้างกัน
งาม่อน
กล้วยเพิ่นสุกเพิ่นเอาให้
อืม
นี่ดี
หมากม่อน
อืม
บางหันเพิ่นบางเพิ่นบ่ทันตัด
จ๋า
ดำบะเปือย
เอ้า จ้าก่อนลูกอ่าเอาเอาน้องพลอยลูก
ขอบคุณค่ะขอบ
เอาไหมคะ ทำไง
จ้าก่อนค่ะอ่ะ
เอ้ยเนาะ
โอเค
โอ้ยแม่กินไม่กินโอ้ยเทถ้วยออก
เออ อร่อยใส่พอพอซิมมึง
สมาเสียงใหญ่เป็นแต่เสียงดีแท้เนาะ
ค่ะ
เสียงใหญ่เป็นแต่เสียงดีแท้
อืม
เสียงแม่ง่วงที่เพิ่นว่า
แซ่บ แซ่บ
ย่าเฒ่าว่าให้พ่อตะกี้ว่า
เห็นไหมเขาอีก
เออให้บักลาเสียงดีคือเสียงแม่ง่วงเด้อเพิ่นว่า แม่ง่วงมันเป็นจั่งใดของบ่ทันรู้จักว่าแม่ง่วงมันบ่
แมงว่างเอาว่ามันแมงอันอันที่เขาไปสอนบ่
ให้มันเสียงดีคือเสียงแม่ง่วงไหม
อืมมันห้องไหนปฏิ
เออ
ทิชชู่ทิชชู่
อืม
ยายสวยเพิ่นอวยพรให้หลานเพิ่นเนาะตั้งแต่เพิ่นสิไปลาใหม่ๆ
เอายับ
เออให้บักลาเสียงดีคือเสียงแม่ง่วงเด้อเพิ่นว่า
จ้าครับ
ข้อยยังบ่ทันเข้าใจอยู่ว่าบักง่วงแม่ง่วงมันเป็นได้เด้อเป็นใดซั่นนี่ เออคันว่าให้เสียงดังคือเสียงระฆังเด้อหลาน
เออ
ถูกจักอยู่ระฆังมันเสียงดังอะนะ แต่ว่าเสียงแม่ง่วงนี่บ่เคยได้ยินเลยวันเถาะ
ไหน
เสียงนกกระปูดเป็นว่าปูดปูดปูดนำมอง
พ่อรอวะ อืมแม่สวยบ่ สวยบ่
อืมพ่อ
โอ้ยว่าแต่อาจจิ เขามาว่าหยังก็บ่ว่าแต่อาจ
เออ
หน้าหน้าหน้าตาน่า
สี่สิบ
เพชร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 
รักน้องพลอย
เพชรเพชร
วิดวิด
เพชรเพชรเพชร
เผ็ดเผ็ดวิดเผ็ดเผ็ดเผ็ด
บัวแหวนเพชร
เพชรนี่
โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
แหวนเพชร
ที่เด็กของย่าไม่หยังกัน เด้อ น้องพลอย
พลอยนี่พลอย
กินกาแฟกัน
แหวนนี่พลอยนี่พลอย
แหวน
กาแฟอีกอย่างอีกรอบนี้กาแฟไม่ยังเต็ม
แหวนพลอย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเคเอาแม่บอกพี่น้องติดตาม
อืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้แม่แตนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มากินข้าวนำลูกชาย อยู่บ้านขอนแก่นจ้าขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้าก่อน
อ่า
สวัสดีจ้าก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเร็ว
สวัสดีจ้า บ๊ายบายหนูบ๊ายบายกล้องบ๊ายบายกล้องยังไม่รู้หนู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 บ๊ายบายกล้องหนูหนูหนูอาร์ตี้หนูบ๊ายบายเออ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 
โอเค
บ๊ายบาย บ๊ายบาย